วันหยุดสุดขีดเหลากุ้ง ครับสำหรับท่านที่ผ่านไปผ่านมานะครับเฉาก๊วยชากังราวของเราเด็ดจริง
มีน้ำปลาด้วยอ่ะกินขนมจีนด้วยด้วย
ก็บอกให้เอาขนมจีนเนี่ยข้าว
แต่ข้าวก็ต้องกินไงแสบท้อง เพิ่มขนมจีนอีกหนึ่ง
เพิ่มขนมจีนอีกหนึ่งครับ
แล้วก็เอาโค้กด้วยค่ะโค้ก
โค้กขวดเล็กขวดใหญ่
ขวดใหญ่
ขวดใหญ่จะเป็นประมาณนี้ครับ
มากันสองคนสั่งอะไรเยอะแยะ
เป็นเรื่องธรรมดาค่ะ
เดี๋ยวข้าวให้ขนมจีนอีกหนึ่งนะครับผม
ค่ะ
ดีจาก make outdy กลับมาแล้วครับหลังจากห่างหายไปเกือบอาทิตย์2อาทิตย์นะครับก็ไม่มีอะไรก็โควิดเหมือนเดิมนะครับตอนนี้ก็มาทานอาหารนอกบ้านได้แล้ววันนี้เราอยู่ที่ร้านส้มตำทบจังหวัดอุบลราชธานีนะครับวันนี้ก็มากินอาหารแบบชิลๆนะครับสไตล์บ้านๆนะครับไม่ว่าจะเป็น เหลากุ้งสดนะครับอันนี้เขาเรียกตำอะไรนะ
ทำป่า
ตำป่าอันนี้คอหมูย่างแล้วก็นี่ครับขึ้นชื่อที่สุดในอุบลครับหมูยออุบลราชธานีครับส่วนรสชาติจะเป็นยังไงแล้วก็จะถูกใจท่านผู้ดูผู้ฟังหรือเปล่าไปกินกันจ้ะ นะครับ ได้เวลากินจ้ะ นี่คำแรกนะจ๊ะ คอหมูย่าง กับเนี่ยน้ำจีน โอเคนะ แล้วที่นี่ครับนี่ผมแนะนำเลยมาที่นี่ต้องกิน เหลากุ้ง กินกับตัวนี้นะ ขนมจีนนะเข้ากันมาก เข้าจริงอ่ะ แล้วก็ ตำป่าครับ ต้องจัดยังไงก็ต้องจัด พี่ก่อนนะครับ อยู่แถวสนามบินนะครับแล้วผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้เหมือนเดิมนะจ๊ะ เผ็ด สะใจอร่อยไหมคุณแฟนอร่อยไหม
ถามตอนเที่ยว
เมนูที่นี่มีหลายอย่างนะแนะนำนะครับ โดยเฉพาะหมูยอบนนะผมว่ากินกับส้มตำเนี่ยอร่อยที่สุด แล้วนะจ๊ะอร่อยที่สุดแล้ว ไม่รู้จะพูดไง ไม่รู้จะพอก่อนนะ ขนมจีน ว่าจะไม่กินข้าวซะหน่อย เป็นขนมจีนเหมือนเดิม จริงๆวันนี้ที่มากินนะครับก็ไม่ใช่อะไรนะวันนี้พอดีมาเดิน ตลาดนัดนิดหน่อยกะ มาซื้อเฉาก๊วยชากังราวนะครับเห็นช่วงนี้กลับมาเป็นไวรัลอีกรอบนึงแล้วหากินไม่เจอเลยก็จะหาจริงๆนะหาไม่เจอ แต่วันนี้ไม่รู้ว่าที่นี่มีหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะสั่งเฉาก๊วยกินนะจ๊ะ ถ้ามีก็ดีนะ ไม่มีก็ไม่เป็นไร อย่างอื่นกินเยอะแยะ เรากุ้งเขาเด็ดจริงเรากุ้งเขาเด็ดจริง ใครไม่กินอ่ะเรากุ้งครับสำหรับท่านที่ผ่านไปผ่านมานะครับเฉาก๊วยชากังราวของเราก็ได้มา <laughs> บริการให้แล้ว กินส้มตำตอนบ่ายแก่ๆนี่เป็นอะไรที่ ฟินมากครับ <laughs> มีน้ำปลาใส่ด้วย
ตอนแรกจะไม่กินละ
ทำไม
ขนมจีน
<laughs> คอหมูย่างก็เด็ดนะครับร้านนี้ น้ำจิ้มมะขามใช่ไหม น้ำมะขาม ราคาอาหารนะครับถูกนะครับ สมราคา ไม่มีตัวไม่โดนพริกบอกว่า <laughs>
เราต้อง เข้มแข็ง
คุณแฟนอร่อยนะ กินอีกสักคำ เนี่ย นะฮะทวนดูเนี่ย แซ่บมาก เข้าใจแล้วว่าทำไมบางคนกินระหว่างวันแล้วมัน work นะส้มตำ
มันสว่าง
มันส่วงครับส่วงคือการมัน fresh นะ ส่วงก็คือการมัน fresh สดชื่น วันหยุดสุดขีด
วันหยุดสุดขีด
บางคนถามว่านะครับทำไมผมไม่เอาคุณภรรยาหรือแฟนผมออกรายการบ้างบอกว่านี่คือช่องผม นะครับ คนที่ออกมากที่สุดต้องเป็นผม <laughs> นะจ๊ะเข้าใจตรงกันการถ่ายทำค่าใช้จ่ายทั้งหมดก็ผมนะครับเพราะฉะนั้นคนที่ควรออกมากที่สุดคือเราต่างหาก นะให้เขาออกอยู่หรอกนิดๆหน่อยๆเป็น cameo เรียก cameo รับเชิญ
เราเป็นเพื่อนนั่งดิ้ง
<laughs> มากินช่วยสิร้านนี้ครับเปิดตั้งแต่9 โมงถึง1 ทุ่มนะครับ เพราะฉะนั้น ใครที่ผ่านไปผ่านมาก่อนขึ้นเครื่องนี่แวะมาทานได้ ร้านนี้เด็ดบอกเลย จริง ก่อนขึ้นเครื่องครับสนามบินนานาชาติอุบลราชธานี ทางผ่านแน่นอนแหละ ถึงไม่ผ่านก็แวะมาเถอะ มีบรรยากาศห้องแอร์นะครับแล้วก็มีห้องด้านนอกด้วยแต่ตรงนี้ผมไม่ไหวสู้แดดเมืองไทยไม่ได้ อาหารอื่นก็มีนะครับเนี่ยเขามีไอศครีมนะ เยอะแยะเลย จริงมีเมนูพิเศษเกือบทุกวันนะครับ หรือสั่งอะไรนะ
เนื้อลาย
เนื้อลายลวกจิ้มหมด คงจะหมดอยู่แล้วครับ เรามาก็ บ่าย 3เกือบ4 โมงเย็นแล้ว โทษเขาไม่ได้หรอกเขาขายดี ดีนะเรามาช่วงนี้ครับถ้าเรามาตอนเที่ยงๆเนี่ยโอ้โหคุณ ที่นั่งไม่มีจริงๆแล้วระหว่างที่เรากินอยู่นะครับด้านนอกเขาก็ซื้อกลับบ้างแล้วครับ มันไม่มีใครว่างงานแบบพวกผมไง สองคนว่างงาน ต้องมาหาอะไรกิน
ทำไมถึงว่างคะ
วันหยุด <laughs> วันหยุด
มันหยุดอะไร
วันหยุดสุดขีด
เราทำแบบถาวรเหมือน อันอื่นไหม
ทำอะไรทำอะไร ทำอะไรแบบท้าวอน
แบบว่า อัดตอนท้ายไง
ว่ายังไง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
เขาก็ทำอยู่อันเดียว
ไม่แบบว่า มันอยู่สุดขีด
วันหยุดสุดขีด
มันของข้าเจ้า
ฉันถ่ายด้วย โอ้ย
กินเข้าไป โอ้โหดูครับคุณภรรยาผมกินยังเหลือกุ้งอยู่นะผมไม่ไหว เผ็ดวันนี้เป็นวันเดียวที่บอกว่าไม่ไหวมันเผ็ดนะถ้าอาหารเผ็ดปุ๊บมันไม่ได้ นี่ใกล้ๆไปดู
มันเป็นแผนของเขาเองอะ
เผ็ดวะ หนึ่งตัวเป็นยังไงบ้างนะครับ สำหรับร้านในวันนี้นะครับผมว่าจะเป็นไกด์เป็นแนวทางนะครับสำหรับคนที่จะมาเที่ยวอุบลหรือคนในอุบลเองนะครับ หรือคนที่ ไม่รู้จะกินอะไรนะครับ ตอนบ่ายๆเย็นๆค่ำๆนี้นะจ๊ะ สำหรับคนที่ชื่นชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม
ทุกช่องทางของ Make Audi
อยากให้เรา ทำอะไรที่ไหนอย่างไร ไปทำอะไรก็แล้วแต่บอกมานะครับทำได้ก็อยากทำนะครับ ใน สถานการณ์แบบนี้นะ ก็อยากจะทำให้ได้มากที่สุดนะครับ แต่ต้องเข้าใจนะดูสภาวะ ไม่เป็นไร สำหรับวันนี้นะครับ ต้องกล่าวคำว่า แจกกันจ้ะ